หมอ
แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับ
หมอ เออ พี่หมอช่วยด้วยหมอ
หมอมาช่วยแล้วครับใจเย็น ใจเย็นครับหมอมาช่วยแล้ว
โอ้ยขึ้นบันไดไม่ได้หมอช่วยด้วยหมอขึ้นบันไดไม่ได้
อ่ะเดี๋ยวหมอช่วยเดี๋ยวหมอช่วยนี่เนี่ยเดี๋ยวหมอช่วยอยู่เฉยอยู่เฉย
หมอยาหมอยาหมอ
ปุ๊บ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  ขึ้นได้แล้ว ดุบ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 นี่เป็นไง อ่ะซื้อครับ
หมอ
ซื้อครับ
แล้วหมอ ยาวไปไหนหมอยาวอยู่นั่นหมอ อยู่ที่หมอหมอช่วยด้วยหมอ
เอาเอาเอาตังค์เอาตังค์คนไข้ด้วยนะ ไปซื้อซื้ออีกอันครับซื้ออีกอันครับ
หมอ หมอหมอไม่ต้องตายผมหมอช่วยผมก่อนหมอ ไอ้หมอชุบกูหมอหมอ หมอ แม่ง ตีหมอได้ไหมเนี่ย แค่นี้กูก็ไม่เป็นแล้วก็แสงทีต่อไปเลยเฮียแถมกูวิ่งเร็วด้วยดีใจสุดไปเลย
ซื้อซื้อ
เราจะไม่ใช้รถไฟหรอกนะ
อืม
ของระเบียบคนนั้นนะไม่จำเป็น
ซื้อลูกซองบอล จะเป็นเคิร์ตโคเบน
มันขอพัวได้ไหม
ไอ้ยรู้จักป่ะเคิร์ตโคเบน
เอาพัวมาให้หน่อยได้ปะ
อะไรคลิป
ฮะ
เอาพัวมาให้หน่อย
ฮะ
รู้จัก รู้จักโอ้ยคู่เออ
เคมีอาวุธละ
เอาเนี่ยเรียงโมโตะ มุยเยลอน
ไปเลยปะ
เฮ้ย กูลืมมีมะ Yeah I'm gonna take my horse to the คนคนคนอื่นหลังจากรู้ว่าตัวเองเป็นอัมพาตครึ่งล่างนั่งวีลแชร์
Romadino Cocorido.
ผมและเพื่อนหลังจากรู้ว่าตัวเองเป็นอัมพาตครึ่งล่าง
Take gonna take my horse to the taro.
ตอนตอนกลางคืนอ่ะ มึงรู้ใช่ไหมหิน
อืม
ใช่เว้ย ทรงรอสมอแตะ สวยป่ะสูยังมาป่ะ สูยังไม่สูนะแย่แล้ว ที่ที่สุดของแย่แล้ว ยิง ว่าขี่มาสัก
หกหกห้าสองหนึ่ง
หก หกหก
ชีโกเบชีโกเบชีโกเบโด
ว้าว
จะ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 
บุหรี่ว่าจริงยี่บื้อ สองสองหมื่นเมตรสองหมื่นเมตรเห็นเมื่อกี้นี่ สองหมื่นเมตร
โอ จีลาบาบาจี
แป๊บนึงเอ่อเลขอะไรนะ
หกหกห้าสองหนึ่ง
หกหกห้าสองหนึ่งแป๊บแป๊บแป๊บเดี๋ยวขอจัดของใหม่ก่อน โอเค
I'm about to die ตราลาเล่
สอง
ตราลาล่า
อ่าฮะ นั้นเลิกกันกับเขา
เฮ้ย tomahawk steak กูเจอ tomahawk steak นิดระเบิด เออ
ไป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 ระเบิดเลยไประเบิดเลย
กูมีไดนาไมต์กู
<laughs>
ใครมันเอาทอสวางไว้ตรงนั้น
ขึ้นแล้ววะ
เอาฉันมาเดี๋ยวนี้ เยี่โอ้ยเยี่ โอ้ยเยี่ เกือบเดทแล้วกูเกือบเดทแล้ว เกือบเดทสมชื่อเดทเรียวแล้ว
บ๊ายบาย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  บ๊ายบาย ปล่อยกูไปเถอะ โอ้เหี้ยหมดละ
ดู
ฉันมีอะไรที่ต้องปล่อย
นี้
เก่าเหรอเก่าเหรอเก่าเหรอ เก่าเหรอเก่าเหรอเก่าเหรอมึงอะ เก่าไอ้เหี้ย
ตึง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 
ไม่ต้องห่วงซอมน้องซอมบี้คาวบอยมาช่วยแล้ว ห้าหนึ่งสองสี่สี่เออผิดไปไกลเลย Take wave ลอย to the water
ถึงเลยไอ้เหี้ย
อุกะอัลมาอัลมาทำไมมันนานจังวะ
ไม่นาน
แต่มันแป๊บเดียวเออก็แป๊บเดียว
มันนานมันนานเพราะเราคือมันเรารู้สึกนานเพราะว่าเราต้องขับเองเว้ยประเด็นเว้ยประเด็นคือเราต้องเราเราต้องเดินทางเองเรารู้สึกว่ามันนานเว้ยเรา
ใช่ เยี่ยม
คือมึงรู้ไหมว่าคนที่ขับรถนะก็มีความรู้สึกแบบนี้ตลอดเวลาเลยเว้ย
อืมต้องมานั่งขี่มึงมาไงเนี่ย
อะไรวะ
ไม้ตัวหนึ่ง
เออช่างมันเถอะ
มันมันมันเรารู้สึกว่ามันนานเพราะว่าเราไอ้นี่เว้ยเราไม่เห็นว่ามันกี่เมตรแล้วเว้ย
โอเคช่างมัน
เกิดเหตุแล้วกันเนื่องจาก
อะไรอะไร
ไอ้เหี้ย
ขับทำไมก็ก็ช่างมันนะก็ก็ปล่อยมันไป
แกงแค่คุณรูบิกเข้าคุณจะได้
ไม่เอา
ข้างหน้านั้นป้อมโจรข้างหน้าป้อมโจรใช่ไหม
ใช่ป้อมใหญ่
อันนี้ถือว่าเราลัคกี้นะใช่ไหม
นั้นเว้ย
มั้ง
ป้อมขาดใหญ่ขาดมาเป่าลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ช่างแม่ง
ฮะ
ยินดีก็มาเป่าป้อม
อะไรมึง
เอ้ยทำไมกูนั่งเอ๊ะทำไมกูขี่มันได้วะ
ขาดใหญ่ลดยี่
เพราะว่ามันคือคำดลบันดาลของไอ้หินไง
ฮะ
โอเคเก็บม้าก่อนเดี๋ยวม้ากูตายห่า
ช่างแม่ง ไปแล้วเวลาค่ายพี่เคนี่ละ let's go
เหี้ยตกใจ
ตกใจกูทำไมอ่ะกูเล่นแบบพาเทนมึงตกใจกูทีกูไม่กัดคอมึงเหรอไอ้เหี้ย
ตก กูไม่ได้ตกใจมึงกูตกกูตกใจปืนมึงอะพุ่งมันทะลุหน้ากูเนี่ย The Why World อะอะไรไม่รู้เหรอ
เอ๊ะ
เหรอเหรอแป๊บนึง
มาดูดาบกูกระจอก
มาถึงมึง
มาน่ะดิ
โอเค
ไอ้ปันมาเก็บมากูขี้เกียจเก็บหรอ
เราจะเราดีตัว ดีตัว
โอเคไป อืมลืม ว่ามันมีกองกำลังเสริม ไปเคลียร์ทำไมไม่โดนวะ อ๋อ แล้วทำไมตัวข้างล่างนั้นมันไม่ตายวะ
โคโดนยิว เพราะว่าโคโดนยิวได้
แล้วมันปีนได้ด้วยเฮีย
เอ้ยมันมันปีนได้ไงอะ
ปาเนี่ยไปยุ่งไอ้พวกเคียนั่นดิอย่าไปยุ่ง
ผมกับเพื่อน ผม
หักกลับมา
ผมกับเพื่อนที่กำลัง
วันนี้บรยันละมาต้นสมอมาไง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 เอาหน่อยบ้าเอาหน่อยบ้า นั่นไปแล้ว
เฮ้ย
นั่นไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงพวกมึง
ว่า
เมื่อนี่เมื่อผมกำลังเดินคุยกับเพื่อน กันเป็นแก๊งแล้วอยู่ดีป้าเรียกว่า พวกสุดหล่อพวกสุดหล่อตรงนั้นอาจจะไปไหน
โอ้ยลูกอืมเอ้ยไอ้เหี้ยโลคานิโคล่า เดี๋ยววกรถเดี๋ยววกรถกลับไปซื้อของก่อนไหมเอ้ยวกรถกลับไปขายของก่อนปะ
อืมวกแน่นอน นะวกรถที่วกม้า
โอเค โทษโทษขากูแรงเกินนะเหี้ยขากูใช้น้ำมันในการวิ่งเว้ย กูเป็นกูกูบินาว่าอีดาเทนยาเว้ยเหี้ย
อีดาเทนยะ
อัตลักษณ์ไอ้น้องพี่แค่อัตลักษณ์ พี่ไม่ใช่แวมไพร์หรอกนะ จริงแล้วผมนะไม่ใช่แวมไพร์หรอก แต่ผมคือ
สกิบิดี้ทอยเล็ต
โอ้ยเหี้ย ให้เกียรติกันบ้างก็ได้นะเอาจริง กูเข้าใจว่ามึงเกลียดกูแต่ให้เกียรติกูหน่อย
อ่ะให้ให้เกียรติให้ให้เกียรติมึงนะมึงบอกให้เกียรติมึงนะ
ให้เกียรติ
ไม่คือกูรู้ว่าพวกมึงเกลียดกูแต่ให้เกียรติกูหน่อย
ให้เกียนตี้ให้เกียนตีให้เกียนติ
เอา อ๋อ
เกียรติ
หรือว่า ให้เกียรติอะ
ให้ให้เกียนติให้เกียนติ
อ๋อคือนิโคลาเทสลามี หัวเป็นกาน้ำชาเหรอ
เอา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 แปะไว้เอาแปะไว้ มันมันไม่รู้พวกพวกนั้นไม่รู้
ถ้ามึงขอให้บ้านกูไฟดับกูขอให้บ้านมึงไฟไหม้ตอนทำอาหาร
มันไหม้แน่ๆแหละไม่รอด
ไม่น่ารอด ของมึงอะตอนหมู่บ้านแรกไปร้อยหนึ่ง
ฮะ
เปล่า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 
แย่งตังกันหาพ่อ
เด็กขี้ มึงเชิญเอาทองเอ้ยมึงเชิญเอาเหล็กตรงนี้ไปได้เลย
เอาพี่รู้ได้ไงผมแย่งตังค์หาพ่อพี่นะ พี่รู้ได้ไงเนี่ย นี่มันความลับระดับ สกิบิดี้เลยนะ
กูเก่ง
ก็เล่นด้วยนะก็คิดว่าจะห้าม ไอ้ขี้หมาอย่างเท่
<laughs> เกาะเหล็กไอ้เหี้ยทรานส์ฟอร์เมอร์ของแท้อันเนี้ย ถึงแล้วไอ้เหี้ยไป ฆ่าพวกแม่งกัน พร้อม
เก็บของก่อนเก็บของก่อน
แป๊บนึงโอ้เชี่ยเอ้ยแม่งกะจะเก็บเป็นพวกซะหน่อยอ้าวหมาป่ากูช่วยก็สวยสิเหี้ยกูก็สวยดิปักก็มาโอเคไอ้เหี้ยช่างแม่งฟึบโอ้โหแม่งเสียกากไปไปไปเหี้ยเฮ้ยโอ้ยเหี้ยรับการยกดีใหม่เว้ยเหี้ย
steel
เวลา
ball run
เกิดขึ้นมาไอ้เหี้ย หรือไม่รถยุมยุมยามไปก่อนมึงอะ ไอ้เหี้ยนี่แม่งอ่า น่ารำคาญ แฟน มาไอ้เหี้ยมา มีเวลากี่วิ สิบหกวิ วิ่งไปไกลแค่ไหนแล้วเนี่ยมึงเนี่ย
เมือง
ฮะ
เมือง
ดี
กูอยู่
โอ้มาก็ยิงแจมเพราะมันจบได้ไอ้เหี้ย โอ้ยวันนี้ครับทุกคนไม่ได้มาเจอช่วงท้ายคลิปนานมากจริงๆนะเพราะ ปกติผมก็ลงแต่พวกคลิป short นะเนาะเออ ก็ช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยได้ลงคลิปมากเพราะว่าผมอาจจะมีหยุดงานไปทำงานบ้างอะไรนิดหน่อย แล้วก็ผมมีแผนว่าจะทำคลิปแบบ มโหฬารแบบ ไม่ใช่พวกคลิปโง่ๆแบบนี้แบบอัดเกม กับเพื่อนเล่นเกมกับเพื่อน เฮียรถเสียงดังชิบหาย แบบเล่นเกมกับเพื่อน ตัดนิดหน่อยเอามาลงผมอาจจะไม่ทำเพราะอาจจะแบบอาจเป็นคลิปจริงๆแบบ พวกคลิปจริงๆที่ทำกันอาจจะ เป็นเกมอื่นอย่างผมเคย live stream Repo ใช่ไหมใช่ผมอาจจะเอา Repo มาทำเป็นคลิป หรืออะไรพวกนี้ก็ได้แต่ต้องรอดูโอกาสกันไปซึ่งแผนที่ผมคิดจะทำ ก็มีไม่มาก แต่ที่คิดไว้ก็ มีผมน่าจะต้องรอมีเพื่อนมาเล่น Repo ด้วย มีไซส์ภาคไทยจะมาเมื่อไหร่อยากรู้มากโคตรอยากเล่นแล้วผมทำคลิปแน่นอนไม่เหลือ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็อาจจะเป็นพวกทำคลิปวีเพราะว่าจากที่คุณอาจจะเห็นไปว่าผม เอ่อซ่อนคลิป VTuber ที่ผม react เพลงเข้าไป เป็นส่วนตัวเรียบร้อยเพราะว่าผม รู้สึกว่าคลิปพวกนั้นมัน context ไม่โอเคถึงแม้วิวโอเคผมชอบวิวผมชอบที่มีคนดูเพราะผมก็รู้สึกดีที่อย่างน้อยก็มีคนที่แบบดูวีเหมือนผมเพราะปกติผมดูวีคนเดียวอะแทบแทบจะในนี้แต่ผมเป็นคนเดียวที่นั่งดูวีอะ คือแบบ ไม่ค่อยมีเพื่อนคุยอะก็ ก็กะว่าจะทำใหม่อยู่บ้างแหละ แต่ถ้าเกิดว่าไหนๆช่วงท้ายคลิปนี้ผมอยากจะบอกว่า ใครที่ดูวีหรือว่าชอบวีคนเดียวกับผมหรืออะไรก็ตามอะ ทักมาคุยกับผมก็ได้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ Discord ไว้ใต้คอมเมนต์เหมือนเดิมแล้วกันนะ แล้วเจอกันครับทุกคนขอให้โชคดีสุขสันต์วันสงกรานต์